ทำไมฉันไม่สามารถขยับอะไรได้ละข้างหน้ามันอะไรกัน เออไม่ต้องห่วงไอ้หนู ฉันจับแกมาทดลองไงแล้วแต่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าฉันได้ฉีดยากับแกแล้วนะมันเป็นยาอะไรอุ้ย มันเป็นยาอะไรมันเป็นยาอะไร มันเป็นยาที่จะทำให้นายสามารถขยับได้ไงล่ะ ลาก่อนนะเจ้าหนูขอให้โชคดีฉันจะอันนี้มันคืออุปกรณ์เจาะเกราะขนาดฉันอยากรู้มันเจาะเกราะได้จริงไหมแล้วไม่ต้องทดลองกับฉันไม่โอ้โห โอ้ my god โอ้เหือ โอ้โห เหือโอ้โห ช่วยด้วย เฮ้ยแกทำอะไรเนี่ยอู้ดูเหมือนว่าปืนเจาะเกราะฉันจะ เจาะเกราะได้จริงไหมเนี่ยเฮ้ยอะไรอะแกทำอะไร เฮ้ย ฉันจะทำลายพวกนี้ เออฉันจะไปฆ่าแก เฮ้ยอยู่ดีๆนะ ฉันจะฆ่าแกข้อหาที่แกทำฉัน เอื้อ ฉันไม่ยอมหรอกเอื้อ เอื้อ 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 แพะ อื้ออะ ไปตายซะเอ้ยอย่านะเอื้อไม่ โอ้เกือบตายเฮ้ยไม่เอื้อ ตายซะอย่า ทำไมยังไม่ตายวะเอื้อตายซะ แกอยากรู้ไหมทำไมฉันยังไม่ตายทำไม เพราะว่าฉันเป็นยมทูตเหรอฉันขอรับวิญญาณของแกก่อนนะเฮ้ยไม่นะเอื้อ ไอ้โง่ตาย นี่แน่ นี่ตายซะเอื้อ